Oh, that's where you charge your bikes up, look.
เย็นนี้ไม่ได้อะไรเลยทุกคน เราก็เลยชวนแฟนเราว่าก่อนขึ้นเรือนี่มัน5โมงกว่าแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่4โมงกว่าสิ เราก็เลยอยากไปดำน้ำเพราะว่าไหนๆก็เอาของอันนู้นอันนี้มา เอาที่ดำน้ำมาดำน้ำลึกนะคะ ดูปลาเล็กๆน้อยๆเนาะก็เลยพาชวนแกนะคะมา ก็คือเคยมาสำรวจแล้วนะคะ ที่นี่เขามี บริการให้ ดำน้ำนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ฟรีแต่เราเอามาด้วย แต่พนักงานเขาไม่ได้เก็บเราเพราะว่าเราเหลือเวลา 45 นาทีเองเนี่ย เรามาถึง4โมง4 4โมง15เนาะเขาปิด5โมงเขาก็เลยไม่เก็บเงินเรา เราก็เลยไปดำฟรีค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ปลาหมึกยักษ์เป็นแบบการ์ตูนนะคะ เป็นแบบของเล่นเนาะสำหรับเด็กๆถ่ายรูปสวยๆอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ไปนะคะที่หน้าหาดแฟนก็นั่งรอนะคะ ตรงเก้าอี้เนาะตรงนี้นะคะก็จะมีร้านพอหลังจากนี้นะคะทำไมเขาปิด5โมงรู้ไหมคะเพราะหลังจากนั้นมันจะเป็นผับเป็นเธคไงทุกคนเขาก็จะเป็นเหมือนเปิดผับเปิดเธคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสถานที่บันเทิงเนาะทุกคนนะเนี่ยค่ะหน้าหาดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเนี่ยค่ะเวลาเราดำไปนะคะ เราก็จะมี snorkel gear นะคะสำหรับของตัวเรานะคะ ปลาตรงนั้นก็สวยงามทีเดียวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะชุดที่เราใส่ก็ประมาณนี้เนาะ ดำลงไปก็จะมีปลาสวยงามเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศเราถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ทุกคนดูสิก่อนขึ้นเรือมาเจอหอยตัวใหญ่มากเลยนะ ของจริงตัวใหญ่มากนี่ขยายให้ดูนะทุกคนนะดูสิใหญ่มากๆเลยเขากินกันหรือเปล่าเนี่ยดูสิ จับคุณผลเห็นฉันอยากจะกระโดดลงไปตอนนี้แล้วก็ไปเก็บมากๆเลย คงจะได้เยอะแล้วก็ปะการังก็สวยๆตรงนั้นดูสิสีเหลืองๆเห็นไหม งามจริงๆเลยนะทุกคนนะ